การที่จะบรรลุธรรมขั้นสูงได้ จำเป็นต้องฝึกอภิญญาไหมครับ
อ๋อไม่ต้องอภิญญานี่ไม่เกี่ยวกับการบรรลุธรรม อาจจะไปเป็นอุปสรรคเสียด้วยซ้ำไปถ้าเราไม่รู้จักทางเราอาจจะไปคิดว่ามีอภิญญาแล้วจะช่วยทำให้เราได้บรรลุธรรม แต่มันจะทำให้เราหลงทางมันเป็นคนละทางกันเหมือนเราขับรถมาถึงสามแยกเนี่ยเราต้องตรงไปแต่ เราคิดว่าทางที่จะไปเป็นทางเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวไปทางอภิญญา อย่างนี้ก็จะหลงทางจะไปไม่ถึงเป้าหมาย เป้าหมายต้องจิตสงบไม่มีอภิญญาไม่มีอะไร ถ้ามีอภิญญาก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน คนใดถ้ามีอภิญญาแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นกับมันได้ แต่ตอนนี้อย่าไปเล่นกับมันมันเป็นเหมือนกับเล่นเกมอะ ตอนนี้เราอย่าเล่นเกมเรากำลังทำงานเรากำลังคิดบัญชีอยู่ อย่าเพิ่งไปเล่นเกม ถ้าเล่นเกมแล้วเดี๋ยวคิดบัญชีไม่เสร็จเดี๋ยวส่งภาษีไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องจ่ายภาษีไม่ทัน การปฏิบัติเราต้องการมาชำระกิเลสตัณหาความโลภความอยากต่างๆเราต้องอาศัยสมาธิที่สงบเป็นอุเบกขา ถ้าเรามัวไปเล่นกับอภิญญามันก็จะทำให้เราไม่ได้อุเบกขา พอเราออกจากสมาธิมาเราจะเอามาใช้ในการฆ่ากิเลสก็ฆ่าไม่ได้ไม่มีกำลังอภิญญานี่ฆ่ากิเลสไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเราเกิดมีวาสนาในทางนี้อย่าไปสนใจ ตอนนี้ให้ทำงานของเราให้เสร็จก่อน สมมติเราเสร็จแล้วเราบรรลุธรรมแล้วทีนี้เราจะเอาอภิญญามาเล่นก็ได้ ถ้าอ่านจิตใจของใครได้ก็อาจจะไปสอนธรรมะเขาเนี่ยเวลาเขาคิดถึงนู่นนี่นี่ก็อ่านใจเขาได้ แสดงธรรมไปจี้ใจเขาเลย พอจี้ใจเขาเขาก็อาจจะตกใจหรือว่าเห็นใจขึ้นมาตัวเองมองไม่เห็นบางทีตัวเองไม่รู้ว่าเป็นปัญหาคิดว่าเป็นประโยชน์ แต่พอแสดงธรรมให้เห็นว่ามันเป็นโทษเป็นปัญหาเขาอาจจะ ทำให้เขา หยุดได้เปลี่ยนได้ บรรลุได้ อย่างพระพุทธเจ้ารู้ใจขององคุลิมาเนี่ย พอจี้ใจที่ตัวกิเลสนะ องคุลิมาก็เกิดได้สติขึ้นมาทันทีเลยเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ใช้อภิญญา แต่ใช้ในการสั่งสอนผู้อื่นใช้ในเพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้อื่น แต่จะไม่เอามาอภิญญาแบบคนที่มีกิเลสคนที่มีกิเลสก็จะเอาอภิญญามาเป็นเครื่องมือหากิน เช่นพวกหมอดูทั้งหลายเนี่ยพวกนั่งภายในนั่งเสร็จแล้วก็โอ้เห็นนู่นเห็นนี่ต้องทำนู่นทำนี่ พอบอกคนเขาก็เอาเงินมาให้ใช่ไหม ก็อันนี้ นี่แหละเป็นอุปสรรคเพราะบางทีนั่งสมาธิแล้วมีอภิญญาเลยไม่สนใจที่จะไปฆ่ากิเลส เลยสนใจที่จะเอาอภิญญานี้มารับใช้กิเลสเอามาเป็นเครื่องมือทำมาหากิน ก็เลยติดอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดต่อไป